สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้ก็มากับคลิปที่คุยซีเรียสอีกแล้วผมนะ เพราะว่าผมทนมานานแล้วผมนะ เห็นในโซเชียลบ้าง เห็นในไลฟ์บางครั้งเห็นในคอมเมนต์ด้วยซ้ำครับผมนะ กับคอมเมนต์ที่ พูดจาไม่ค่อยดีกับผมนะ กับคนที่ผมนับถือ คนคนนั้นก็คือลุงตู่นายกของเราประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองครับผมนะ ผมมีเรื่องจะสารภาพผมนะ ที่ผ่านมาผมทำไปว่าเกลียด ทำไปว่าไม่ชอบ เพราะว่าผมต้องคงตัวให้เข้ากับกระแสครับผมนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือรังเกียจไม่ค่อยชอบลุงเขาใช่ไหม ผมก็เลยถ้าเกิดว่าผมออกตัวไป จากใจนะ ผมก็อาจจะโดนหลายท่านเกลียดเอาครับผมนะ ผมก็เลยต้องตามน้ำไปโอเค ไม่ชอบส่วนใหญ่ไม่ชอบใช่ไหม ผมก็เลยไม่ชอบตามอย่างนี้ แต่วันนี้ผมทนไม่ไหวแล้วผมนะ ผมเห็นลุงโดนด่าโดนอะไรมาเยอะผมเริ่มทนไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาออกตัวชัดเจนครับผมนะว่า ผมนับถือลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกที่สุดยอดที่สุดในประเทศไทยครับผมนะ หลายคนบอกเกลียดกันอะไรแต่ผมทนไม่ไหวแล้วพอนะผมต้องมาออกตัว เพื่อที่ว่าเผื่อบางคนที่เป็นแฟนผมอาจจะเห็นด้วยกับผมว่าผมนะ ผมจะมาบอกว่าทำไมลุงตู่ถึงเป็นนายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยผมนะหนึ่งเลยลุงเขาไม่โกงครับผมนะสองเลยคือลุงเขาทำให้พวกปัญหาม็อบหรืออะไรเกลื่อนถนนต้องหายไปผมนะ แต่คนไทยนี่ไม่ได้ดูจุดนี้เลยผมนะ มัวแต่ไปดูถึงเรื่องที่ลุงเขาทำไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย บริหารไม่ค่อยดีแล้วไงอ่ะ ก็ไม่โกงอ่ะจัดการไม่ดีอะไรแบบนี้คือแบบหลายอย่างไอ้พูดจาไม่ดี แต่ว่าคือลุงเขาเป็นคนตรงๆโอเคป่ะ ลุงเขาแบบว่าผมเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็พูดขึ้นมึงกรูด่าไปเป็นเรื่องธรรมชาติ คนตรงๆเขาพูดกันอย่างจริงใจเขาก็พูดภาษาแบบนี้กันพวกท่านไม่เข้าใจครับผมนะ แล้วก็แน่นอนเรื่องโกงเรื่องอะไรนี้ก็คิดไปเอง แล้วก็เรื่องซื้อรถถังอะไรแพงๆเขาก็ซื้อมาเพื่อรักษาบ้านเมืองครับผมนะจำเป็นนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีข้าศึกอะไรมาอย่างเงี้ยอเมริกาเกิดประกาศสงครามกับไทย อิหร่านอาร์เจนตินาถ้าเกิดเขาจะบุกไทยเราจะทำยังไงอ่ะญี่ปุ่นจะมาไทยเงี้ยพม่าจะมาไทยเงี้ยโหตีเราตั้งแต่สมัยกรุงศรีเราต้องมีรถถังเอาไว้ป้องกันนะผมนะถึงจะบอกว่ามันแพงไปบ้างแต่ว่ามันจำเป็นท่าน ถ้าเกิดว่ามันมาบุกเรา เราจะอยู่กันยังไง มันจะอยู่กันไม่ได้ ถ้าเขามาบุกเรามาตีเราเราก็อยู่กันไม่ได้ผมนะ นั่งเล่นเกมกันนะนั่งไม่ได้นะเว้ยดังนั้นต้องมีรถถังเรือดำน้ำครับผมนะ เพื่อจะได้ป้องกันประเทศนี้ให้พ้นจากข้าศึกครับผมนะ คือลุงเขาเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วช่วงนี้ยิ่งมีโรคระบาดโควิดโคโรนาก็ว่าไปผมนะ ช่วงนี้ก็ยิ่งกดดันลุง ลุงเขาต้องมาคอยออกประกาศผมนะ คือลุงเขาช่วงนี้โผล่มาบ่อยมากผมนะ เพื่อจะให้ได้ประชาชนได้เจอหน้าลุงเขา ให้รู้ว่าเขากำลังพยายามทำเพื่อประเทศอยู่ผมนะ เขาใส่มาร์กมาเลยนะ แล้วก็บอกว่า ป้องกันเอาไว้ลุงพยายามอยู่แต่ถึงกระนั้นคนก็ยังโพสต์ด่าใน Facebook ด่าตรงนู้นที่ด่าทุกโซเชียล ด่าใน Twitter หลังๆเริ่มลามไปไกลเลยผมก็เลยบอกโหมันไม่ไหวแล้วเองไม่เห็นใจลุงเลยอ่ะ ตอนเลือกตั้งก็เลือกเขามาเองใช่ไหมลุงก็บอกผมก็ไม่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเพราะผลการเลือกตั้งก็บอกว่าลุงเขาชนะแล้วจะให้ลุงเขาทำยังไงใช่ไหมและตอนนี้ก็อยากจะไล่ลุงเขาไปผมนะในช่วงที่ประเทศเนี่ยกำลังมีปัญหาไข้หวัดหนักทำไมไม่เห็นใจลุงเขาบ้างเลยโหผมเห็นนะผมนะเวลาเขาพูดทีเสียงเศร้าเงี้ยผมรู้สึกน้ำตาจะไหล <laughs> รู้สึกว่าเขาเนี่ยเขาเหนื่อยกับประเทศนี้มากท่านต้องเข้าใจดูสภาพร่างกายดีตอนเลือกตั้งมาใหม่ๆอ้วนพีสุภาพสมบูรณ์ครับผมนะ หลังๆมานี่เริ่มซูบผอมอาการเริ่มไม่ดีไม่รู้ติดโรคหรือเปล่าถ้าติดโรคต้องขอให้หายไวๆครับผมนะ เร็วๆนี้ก็มีสั่งเครื่องบินรบอีกเห็นไหมเพื่อที่มาป้องกัน เพื่อให้ประเทศนี้ ต้อง เจอกับอะไรเยอะๆครับผมเนี่ย ซื้อเครื่องบินมาป้องกันโรคโคโรนาอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วถังก็อาจจะป้องกันโคโรนาในช่วงนี้ได้ พวกคนที่ป่วยๆเงี้ยคนที่แบบว่าอาจจะเป็นโรคหรืออะไร ช่วงนี้ก็สั่งรถถังไปก็น่าจะมาช่วยทำให้ป้องกันโรคนี้ได้ ลุงเขาเป็นคนดีผมนะลุงเขาไม่โกง โถยถึงแม้เขาจะบริหารห่วยไม่ได้เรื่องมารยาทไม่ดีภาษาอังกฤษไม่เก่งหน้าตาก็งั้นๆถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนดีท่านคนดีต้องมีที่อยู่ในสังคมมีเพลงที่บอกว่าคนดีไม่มีที่อยู่เราต้องให้คนดีที่อยู่ในสังคมของผมนะแม้เขาจะกาเขาจะไม่เก่งเขาจะไม่ฉลาดเขาจะ หน้าตาไม่ดีเขาจะมารยาททรามเขาอาจจะโกงนะแต่ว่า ทุกท่านเลือกกันมาเองอาจจะเลือกตั้งก็อาจจะไม่ได้โกงมากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนดี <laughs> โอเคพอแล้ว นึกไม่ออกแล้ว เห็นชื่อคลิปก็เห็นปกคลิปก็คงจะเดากันได้ผมคงไม่ต้องอะไรมากแล้วเอาเป็นว่าก็ถือว่าทำแล้วนะวันนี้วันที่1 เมษายน คิดไม่ออกแล้ว พยายามแล้วผมนะ ผมพยายามแล้ว ผมไม่รู้จะหาอะไรมาแล้วนะ ผมถือว่าผมตามเต็มที่นะ bye แล้ว bye fuck this shit.